เข้าใจคีมย้ำหางปลาแบบต่างๆภายในสามนาที สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันข้อมูลที่จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจการย้ำหางปลาแบบต่างๆนะครับ แค่เข้าใจคำว่า crimping profile นะครับ แค่คำนี้คำเดียวก็จะเข้าใจการย้ำหางปลาแล้วนะครับ หลังจากดูวิดีโอนี้จบนะครับ ต้องสามารถบอกได้ว่าหางปลากลมตามรูปนี้นะครับ มี crimping profile เป็นแบบไหน crimping profile คือรูปแบบที่ได้หลังจากย้ำเสร็จนะครับ มีตัวอย่างให้ดูแบบต่างๆนะครับ หลากหลายแบบช่วงท้ายคลิปนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมของหางปลาแบบต่างๆ ว่ามันใช้คีมย้ำต่างกัน การต่อสายไฟและการย้ำหางปลานะครับ เป็นงานช่างพื้นฐานที่สำคัญและจำเป็นมากนะครับ เพราะมีใช้ทั้งในงานไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ งาน control และระบบไฟในรถยนต์นะครับ จะเห็นว่าในตลาดนะครับมีหางปลาแบบต่างๆนะครับ ดังตัวอย่างตามรูป หางปลาแต่ละชนิดนะครับ ต้องใช้คีมย้ำเฉพาะของมันนะครับ เพื่อให้ได้การเชื่อมต่อทางไฟฟ้าที่ดี และก็ความแข็งแรงทางกลด้วยนะครับจำเป็นต้องใช้คีมย้ำเฉพาะของมันนะครับ connector ตามรูปนี้นะครับ ใช้ต่อสายไฟลงบอร์ดนะครับ เรียกว่า wire to board นะครับ ตัวที่เป็นโลหะนี้เรียกว่า crimp contact นะครับ ทางร้านบางร้านก็เรียกว่าไส้นะครับ ผมเรียกด้วยภาษาง่ายๆเลยนะครับ มีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ ซึ่งไส้นี้นะครับต้องใช้คีมย้ำเฉพาะนะครับ ผมมันจึงจะย้ำได้ดีและแน่นนะครับ ซูมให้ดูรูปของไส้นะครับ ส่วนที่ลูกศรชี้นะครับ เป็นส่วนที่ยึดฉนวนนะครับ ส่วนถัดมาส่วนที่อยู่ตรงกลางเป็นส่วนที่ยึดตัวนำนะครับ มองจากมุมด้านหลังนะครับ เมื่อย้ำแล้วจะได้แบบไหนครับ มีเฉลยในรูปถัดไปนะครับ เมื่อย้ำแล้วมันจะพับแล้วมันจะได้รูปแบบนี้นะครับ เป็นรูปหัวใจนะครับ ด้านหลัง เมื่อนำไปใช้ต่อกับสายไฟจริงๆนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ส่วนที่ยึดฉนวน แล้วก็ส่วนที่ยึดตัวนำมาดู crimping profile แบบต่างๆนะครับ รูปแรกที่ลูกศรสีแดงชี้นะครับ หลังจากย้ำแล้วนะครับ มันจะเป็นรูปวงรี รูปที่สองนะครับ ลูกศรสีเขียวชี้นะครับ เป็นหางปลากลมเปลือยนะครับ หลังจากย้ำเสร็จแล้วนี่ มันจะยุบลงไปด้านหนึ่งนะครับ crimping profile ตามรูปนะครับ crimping profile ที่มีลักษณะการบีบอัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ตามที่ลูกศรชี้ หางปลากลมและเปลือยขนาดใหญ่นะครับ จะมี crimping profile ตามรูป นะครับ ซึ่งจะใช้คีมย้ำขนาดใหญ่ หางปลาขนาดใหญ่นะครับ มี crimping profile เป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะทำให้ แข็งแรงแน่นหนากว่า แบบแรกนะครับ crimping profile ของหางปลานะครับ ที่มีลักษณะการพับเป็นรูปหัวใจนะครับ crimping profile ของ crimp contact นะครับ ที่มีลักษณะการพับ เป็นรูปหัวใจนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ มาพิจารณา คีมย้ำหางปลานะครับ หางปลาที่นิยมใช้กันคือหางปลากลม และหางปลาแฉกนะครับ มีทั้งแบบหุ้มฉนวนและไม่หุ้มฉนวนนะครับ สังเกตนะครับ สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ ที่บอกเป็นสีสีนี่คือเป็นสีของฉนวนนะครับ สังเกตว่าตรงร่องที่ใช้ย้ำนะครับ มันจะ ไม่ลึกนะครับผมมันจะไม่มีเดือยที่ กดหางปลานะครับ ไม่ทำลายฉนวนนะครับ ส่วนที่ใช้ย้ำหางปลาเปลือยนะครับ จะมีการบีบอัดมากนะครับ